สวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับ ผมบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ผมก็เอาเหรียญนี้มาพอดีนั่งคุยกับพี่เขาเขาก็พระแหละผมก็ เรื่องหลวงปู่เอี่ยมที่ฉลุนะครับหลวงปู่เอี่ยมฉลุผมมีอยู่เยอะเหมือนกัน หลายองค์ก็เลยเอาออกมาแต่ผมถามเขาบอกว่า อ่า อันนี้ปลอมไหมเขาก็บอกไม่ปลอมหรอกใครก็จะมาปลอม มันบางนะแล้วก็ฉลุด้วยอะไรเงี้ยทำเป็นสองชั้นอะไรเงี้ยก็ ใครจะมานั่งปลอมพระขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่เราผมเองก็ ก็ยังแบบว่าเอ๊ะ แล้วอันนี้ใครใครทำอะไรมายังไงเงี้ยเขาบอกอยุธยาแหละอยุธยาหมายถึงวัดใหญ่ ทำจากวัดใหญ่แต่ว่าช่างวังทำอะไรเงี้ยเราก็เราก็เองก็ยัง ยังบอกว่าถ้าถ้าคนธรรมดาทำหรืออะไรทำในการฉลุพวกเนี้ยเหรียญบางๆเบาๆอย่างเงี้ยถ้าไม่มีน้ำหนักเลยเงี้ยก็ แล้วทำเป็นสองชั้นด้วย ผมก็เลยคิดว่า เออ ถ้าคนที่จะทำปลอมจริงๆก็คงไม่นั่งทำอะไรที่มันยากๆอย่างนี้นะ เอาไปทำที่มันง่ายๆดีกว่า นะครับ ผมก็เลยเอาออกมาให้ชมกันห้าองค์นะครับ หลวงปู่เอี่ยมฉลุ สวย เนี่ยมาคุยลองคุยกับพี่ที่เขา เอ่อถนัดเก่งเรื่องนี้แล้วเราก็โอเคเอาออกมาก็แล้วกัน เพราะว่า ตอนแรกก็ไม่ไม่กล้าออกมาหรอกเพราะว่า อืมเราก็ไม่มี คำตอบให้เขาว่าอะไรยังไงก็เลย พอนี้พอคุยกับแกปุ๊บแกก็บอกว่าโอเคเนี่ยไม่มีของปลอมหรอกเขาไม่ทำหรอก แบบเนี้ย ปลอมเพราะว่าพวกนี้เขาเขา มันยากเกินไปถ้าเขาปลอมเขาปลอมที่มัน <laughs> ง่ายกว่านี้ สวยงามครับเอาออกมาให้ชมกันห้าองค์นะฮะ แล้วก็ สนใจก็ ติดต่อเข้ามานะครับแอดไลน์เข้ามาคุยกัน นะครับประวัติก็คงจะไม่ได้รู้อะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าผมเห็นเขาออกกันใน ในในเยอะแต่เพียงแต่ว่าผมอ่ะ ยังไม่มั่นใจจนได้คุยแล้ว ได้คุยแล้วก็ปรึกษาแล้วว่ากับพี่คนนึง ครับอ่าก็เลยมั่นใจนะครับได้ข้อมูลได้อะไรแล้วเราก็เลยมั่นใจก็เลยออกมานะครับให้เช่าหากันนะฮะเอาไปใช้เพราะน้ำหนักเบาเบามาก สวยมากเบามาก ฉลุนะครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ